โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยครับ วันนี้เรามีฉากฉากหนึ่งในโดราเอม่อนนะครับผมในตอนที่ชื่อว่าและแล้วผีก็ออกมานะครับผมเป็นฉากนั่งรถไฟนะครับ ปกติแล้วเนี่ยโดราเอม่อนจะมีประตูไปไหนก็ได้ใช่ไหมครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยเขาขึ้นรถนะ แล้วทุกคนสงสัยกันไหมล่ะครับผมว่าทำไมเขาถึงไม่เอาประตูไปไหนก็ได้ไปเลยนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาขึ้นรถนั่นเองนะครับผมหรือว่าตอนนี้โดราเอม่อนอยากจะเปิดบรรยากาศใหม่นะครับผมโดยการที่อยากไปแบบเหมือนคนปกติมากกว่านะครับผมได้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมอาจจะเป็นไปแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าส่วนมากที่เราดูกันนะครับผมโดราเอม่อนเนี่ยเขาจะมีประตูไปไหนก็ได้ไปบ่อยนะครับผมแต่ตอนนี้คือตอนเดียวที่โดราเอม่อนขึ้นรถนะครับผมไปที่ไกลๆอะเนาะแล้วคุณล่ะสงสัยไหมล่ะครับผมว่าทำไมโดราเอม่อนไม่ใช้ประตูไปไหนก็ได้ในตอนนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่เข้ามารับชมนะผมจะติคอมเมนต์ยังไงก็ได้หมดแล้วนะผมผมอ่านทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอบคุณนะครับผมสามารถเม้นได้นะครับ ด่าว่ากันได้ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ผมแค่สงสัยเฉยๆว่าทำไมตอนนี้โดราเอม่อนถึงไม่ใช้ประตูไปไหนก็ได้ทั้งที่มันไกลนะครับผมกับการที่แบบขึ้นรถแทนนะ